วิชาประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ชุมชนของเรา จัดทำโดย นางกรรณิกา สุรธรรมจรรยา ครูโรงเรียนวัดไร่ขิง สุนทรอุทิศ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนด้านต่างๆ 2. วิเคราะห์สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน 3. สนใจศึกษาทำความเข้าใจระหว่างวิถีชีวิตของคนในอดีตกับปัจจุบัน 3. สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน เมื่อเวลาผ่านไปวิถีชีวิตของคนในชุมชนต่างก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย สิ่งที่นักเรียนเห็นได้ชัดเจน คือตัวนักเรียนที่เติบโตขึ้น และได้เลื่อนชั้นจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ชุมชนในสมัยก่อนกับในสมัยปัจจุบันก็มีความแตกต่างกัน ทั้งนี้มีสาเหตุมาจากการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทำให้มีการสร้างถนน สร้างทางรถไฟ สร้างสนามบิน สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน 1. การเพิ่มจำนวนสมาชิกในชุมชน 2. การพัฒนาเทคโนโลยี 3. การรับวัฒนธรรมจากภายนอก 4. การพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ตัวอย่างสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในสังคม การรับวัฒนธรรมจากภายนอกเข้ามา การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เช่น การแต่งกาย ผู้คนจะแต่งกายทันสมัยมากขึ้น เลือกใส่เสื้อผ้าที่มีสีสัน และเป็นสากลมากขึ้น ก่อนจากกันในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมทำใบงาน เรื่องสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ